มาดูรสนา พี่รสนาเนี่ยอันนี้คือพยายามด้อยค่าธีรยุทธ์แสดงว่าเต้น
อืม
แสดงว่าธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเนี่ย
เข้าเป้า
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 นารินทร์พงษ์เลยออกมาดาบแรกก่อนเดี๋ยวตามกันมาเดี๋ยวตามกันมาเป็นขบวนอันนี้มาดูเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
ดูกันดีๆนะคะใจเย็นๆไปด้วยกันนะ คุณรสนาเนี่ยบอกว่าอย่าปล่อยให้ประเทศไทยต้องเสียดินแดนเพิ่มด้วยข้ออ้างเพื่อความมั่นคงทางพลังงานเลย ข้ออ้างรัฐบาลเจรจาพื้นที่อ้างว่าทับซ้อนกันทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชาเพื่อความมั่นคงทางพลังงานข้ออ้างอันเนี้ยมันอยู่บนพื้นที่ที่มีขนาด 26,000 ตารางกิโลเมตร พี่รสนาใช้คำว่าใหญ่โตมโหฬาร
อืม
26,000 ตารางกิโลเมตร รสนาบอกไม่มีประเทศไหนล่ะจะมีพื้นที่อ้างว่าทับซ้อนกันที่มันใหญ่ขนาด 26,000 ตารางกิโลเมตร
อืม
ไปดูแหล่ง JDA นะเป็นพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยมาเลเซีย
JDA ข้างละภาคใต้อ่า อืม
JDA เนี่ยทับซ้อนแค่ 7,250 หากจะมีพื้นที่ทับซ้อนกันจริงๆระหว่างไทยกับกัมพูชามันก็ไม่น่าจะใหญ่กว่าแหล่ง
อืม
JDA มะ เพราะ JDA เนี่ยมันทับซ้อนระหว่างไทยกับมาเลนะ
อืม
ซึ่งใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ยังเหลือแค่ยังมีแค่ 7,250 กัมพูชากับไทยมันทับซ้อนกันนิดเดียวเองนะมันทำไมเป็น
7,000กว่าอ่า
26,000 ตารางกิโลเมตรได้ยังไง รัฐบาลที่อ้างว่าสนิทกับผู้นำกัมพูชาควรไปเกลี้ยกล่อมให้กัมพูชายอมรับการเจรจาแบ่งเขตแดนเถอะ ยอมรับกฎหมายทะเลให้เสร็จสิ้นก่อนเถอะ ก่อนจัดการผลประโยชน์ทางทะเล การเจรจาแบ่งเขตแดนและแบ่งผลประโยชน์ตาม MOU 44 ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายทะเลมีข้อน่าสงสัยในเจตนาและความโปร่งใสของรัฐบาลว่าเป็นเจตนาดีต่อประเทศจริงหรือไม่ หรือสนใจแต่ผลประโยชน์ของนักการเมืองและกลุ่มทุนเท่านั้นใช่หรือไม่ MOU 44 มีข้อตกลงว่าพื้นที่เหนือเส้นละติจูด 11 องศาเหนือ ละติจูด 11 องศาเหนือให้เจรจาแบ่งเขตแดนส่วนใต้เส้นละติจูด 11 องศาเหนือใต้นะ
อืม
แบ่งผลประโยชน์กัน เหนือ 11 ให้แบ่งเขตแดนใต้
อืม
11 ให้แบ่งผลประโยชน์
อืม
โดยกำหนดสัดส่วนผลประโยชน์เอาไว้ที่ MOU 44 คือส่วนที่ติดฝั่งไทยไทยได้ 90% กัมพูชาได้ 10% ตรงกลางแบ่งกัน 50-50 ส่วนติดฝั่งกัมพูชาเหมือนกันกัมพูชาได้ 90% ไทยได้ 10% ตามรูปที่ 1 การกำหนดสัดส่วนแบ่งผลประโยชน์เช่นนี้กระทบต่อดินแดนในอธิปไตยของไทย ทั้งดินแดนส่วนเหนือและใต้ละติจูด 11 องศาเหนือใช่หรือไม่ การแบ่งเขตแดนและแบ่งผลประโยชน์ในข้อตกลง MOU 44 มันไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายทางทะเลที่เส้นเขตแดนทางทะเลต้องลากเส้น กึ่งกลางจากเกาะกูดของไทยและเกาะกงของกัมพูชารูปที่สอง รูปที่สองอยู่ไหนจ๊ะ รูปที่สองขึ้นมา การแบ่งผลประโยชน์ตามรูปที่1กัมพูชาสามารถอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของดินแดนเพิ่มขึ้นได้ภายหลัง ดินแดนนั้นเคยเป็นของไทยตามกฎหมายทะเลมันจะกลายเป็นดินแดนของกัมพูชาแม้จะมีผลประโยชน์เพียง 10% ก็สามารถอ้างสิทธิ์ในดินแดนตรงจุดนั้นใช่หรือไม่ ข้ออ้างว่าต้องเร่งแบ่งผลประโยชน์กันเพื่อเพิ่มความมั่นคงทางพลังงานแท้ที่จริงแล้วเป็นความมั่นคงทางพลังงานของใคร ต่อให้ได้ก๊าซและน้ำมันจากพื้นที่ตรงนี้ คนไทยก็อย่าหวังเลยว่าจะมีค่าไฟที่ถูกลงค่าน้ำมันที่ถูกลงค่าก๊าซหุงต้มที่ถูกลง มีแต่นักการเมืองและกลุ่มทุนพลังงานเท่านั้นรวยขึ้นรวยขึ้นและรวยขึ้น แต่ประเทศไทยต้องเสี่ยงในการเสียดินแดนเพิ่มขึ้นใช่หรือไม่ใครก็ได้ตอบคุณรสนาด้วยจ้าเรื่องนี้ใหญ่มากเลยนะจ๊ะ แล้วเวลาไปประชุมที่ไหนเนี่ยถ้าไม่รู้เรื่องเนี่ยอย่าไปจำนันจากับกัมพูชาเขานะจ๊ะจะเสียดินแดนที่เกาะกูดเอา
อืม แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ อุ๊งอิ๊งเนี่ยยกขึ้นมาเป็น นโยบายเร่งด่วนด้วยนะ
ค่ะ
ที่ต้องดำเนินการนะ
ค่ะ
ขณะที่เขาก็กังวลว่ามันควรจะเจรจาเรื่อง คุยเรื่องเขตแดนก่อนค่อยคุยเรื่องผลประโยชน์ทางทะเล
ค่ะ
นะให้มันชัดเจนก่อนว่าอันนี้ที่ข้าอันนี้ที่เองนะ
คือ ค่ะครอบครัวนี้เกรงใจคุณฮุนเซนก็เพราะว่าฝากเบาไพร่ว่าคุณฮุนเซนเยอะ
อ่า อืม
ให้เขาเลี้ยงเยอะให้เขาดูแลเยอะใช่ไหมแล้วก็มันไม่ได้เรื่องผูกพันทางด้านครอบครัวเนี่ยไม่นานแล้วเพราะหย่ากันแล้ว
อืม
ลูกของน้องสาวคุณทักษิณที่ไปแต่งงานกับหลานคุณฮุนเซนอ่ะเขาหย่ากันแล้วหย่ากันนานแล้วหย่ากันหลายปีแล้ว
หลานฮุนเซน อ่า